หัวข้อต่อไปนะคะหัวข้อค่าสัมบูรณ์ของจำนวนเต็มเรามาดูความหมายของค่าสัมบูรณ์ก่อนนะคะเขาบอกว่าค่าสัมบูรณ์ของจำนวนใดๆคือระยะทางที่จำนวนนั้นอยู่ห่างจากศูนยบนเส้นจำนวนนะคะไม่ว่าจะอยู่ทางซ้ายหรือทางขวาของศูนย์ซึ่งค่าสัมบูรณ์ของจำนวนใดๆจะมีค่าเป็นบวกเสมออ่าเน้นตรงนี้นะคะ ค่าสมบูรณ์ของจำนวนใดๆจะต้องเป็นบวกเสมอทำไมถึงเป็นบวกเสมอเพราะว่าค่าสมบูรณ์มันคือระยะทางนั่นเองนะคะระยะทางเนี่ยจะต้องเป็นบวกเสมอนะคะเป็นบวกเสมอทำไมระยะทางถึงต้องเป็นบวกเช่นเดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างให้นักเรียนดูนะคะเช่นสมมุติว่าเราเดิน เช่นเราเดินนะะไปข้างหน้าสามเก้าถ้าแบบนี้ก็แสดงว่าได้ระยะทางเท่ากับสามใช่ไหมแต่ถ้าเราเดินถอยหลังทีนี้เดินถอยหลังสามก้า อย่างนี้ก็เรียกว่าได้ระยะทางเท่ากับ3เหมือนกันไม่ใช่ถอยหลังแล้วติดลบนะคะได้3ามใช่ไหมถอยหลังเพราะฉันก็คิดเป็นบวกเสมอนะคะนี่คือหลักของการคิดระยะทางนะคะระยะทางจะต้องเป็นบวกเสมอนะคะทีนี้ต่อไปค่ะมาดูเส้นจำนวนนี้นะคะาจากเส้นจำนวนที่กำหนดให้นะคะ จะได้ว่า2มาดู2มีระยะห่างจาก0เท่าไรคะ2อ,อยู่นี่ศยอยู่นี่กี่หน่วยนับ1ช่องคือ1หน่วยนะคะ1ช่องเท่ากับ1หน่วยเพราะฉะนั้นสองห่างจาก0นย์นับ1 2 2ช่องก็คือ2หน่วยเราก็จะบอกว่า2เนี่ย มีระยะห่างจากศูนย์เท่ากับ2หน่วยนั่นคือค่าสมมบูรณ์ของสองจึงมีค่าเท่ากับ2อทีนี้ดูลบ2บ้างลบ2อยู่ตรงนี้ลบ2เนี่ยห่างจากศูนย์กี่หน่วยก็นับลบ2ห่างจากศูนย์2ช่องใช่ไหมคะถ้าสองช่องก็คือ2หน่วยนับเป็น2หน่วยเพราะฉะนั้นค่าสมมบูรณ์ของลบสองจึงเท่ากับ สองเหมือนกันนะคะ,ะและสัญลักษณ์ที่เราใช้แทนค่าสมบูรณ์ก็คือขีดตรงๆลงมา2ขีดแบบนี้แล้วเราก็จะใส่จํานวนที่เราจะแสดงถึงค่าสมบูรณ์ยอยู่ข้างในนี้นะคะเ<ค>ช่นค่าสมบูรณ์ของ2องอเราก็จะเขียนมีสัญลักษณ์ขีดตรงลงมา2ตัวนี้2ขีดนี้นะคะแล้วเอาเลข2ใส่เข้าไปข้างในแบบนี้เป็นค่าสมบูรณ์ของ2มีค่าเท่ากับ 2จากตรงนี้ที่เราได้เห็นไหมคะค่าสมมูลของ2เท่ากับ2ต่อไปค่าสมมูลของลบ2เท่ากับ2อ,อ่าเราก็มาเขียนแทนด้วยสัญ,ญลักษณ์ค่าสมมูลของลบ2ก็มีสัญ,ญลักษณ์ขีด2ขีดแล้วเอาลบ2ใส่เข้าไปข้างในค่าสมมูลของลบ2ก็เท่ากับ2เหมือนกันนะคะอ่าทีนี้นักเรียนมาดูหน้าต่อไปนะคะ อลองเติมคำตอบต่อไปนี้ข้อ1ค่าสมบูรณ์ของ4คืออะไรค่าสมบูรณ์ของ4ความหมายค่าสมบูรณ์ของ4ก็คือระยะทางที่เลข4เนี้ยอยู่ห่างจากเลข0กี่หน่วยคะ4หน่วยเพราะฉะนั้นค่าสมบูรณ์ของ4คือ4อ่หรือเขียนสัญลักษณ์ก็เป็นแบบนี้นะคะค่าสมบูรณ์ของ4มีค่าเท่ากับ4ต่อไปค่าสมบูรณ์ของลบ4 ค่าสมบูรณ์ของลบก็คือระยะทางที่เลขลบ4อยู่ห่างจากเลข0กี่หน่วยคะ4หน่วยนะคะเพราะฉันก็เขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ได้แบบนี้ว่าค่าสัมบูรณ์ของลบ4มีค่าเท่ากับ4นี่เรานสังเกตดูนะคะทั้งค่าสัมบูรณ์ของบวก4และลบ4เนี่ยสรุปแล้วมันมีค่าเท่ากันเห็นไหมคะตัวสีเขียวเนี่ย เลขเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นจะได้ว่าค่าสมบูรณ์ของ4จะเท่ากับค่าสมบูรณ์ของลบ4นั่นเองเห็นไหมคะตรงเนี้ยผลออกมาแล้วมันได้เท่ากับ4เหมือนกันแสดงว่าค่าสมบูรณ์ของ4มีค่าเท่ากับค่าสมบูรณ์ของลบ4นะคะซึ่งมีค่าเท่ากับ4นั่นเองนะอทีนี้ลองมาเติมคำตอบนีนี้นะคะข้อ2 ค่าสมบูรณ์ของลบ6ก็เท่ากับอะไรคะเท่ากับ6นั่นเองค่าสมบูรณ์ของ9ก็คือ9นะหรือพูดง่ายๆถ้าอะไรก็แล้วแต่ที่ติดอยู่ในเครื่องหมายนี้นะคะพอเราถอดออกมาปุ๊บนะคะพอถอดเครื่องหมายออกมาปุ๊บมันจะเป็นบวกทันทีนะคะถ้าติดอยู่ในเครื่องหมายนี้พอถอดออกมาแล้วนะคะมันจะได้เป็นบวกทันที อันนี้ก็เหมือนกันพอต,ติดเครื่องหมายพอถอดออกมาปุ๊บเป็นบวกทันทีเลขในนั้นนะคะ,ะข้อที่4 8, 8เป็นค่าสัมบูรณ์ของอะไรและอะไร8เป็นค่าสัมบูรณ์ของบวกแและลบ8 72นะคะเ2เป็นค่าสัมบูรณ์ของอะไรคะ <72 S 2> เป็นค่าสัมบูรณ์ของ72และลบ 7 2นั่นเองนะคะ,ะข้อ6ค่าสัมบูรณ์ของ25และลบ25เท่ากับ25ข้อ7ค่าสัมบูรณ์ของ13เท่ากับค่าสัมบูรณ์ของลบ13ข้อ8ลบของค่าสัมบูรณ์ของลบ6มีค่าเท่าไหรนะ่นักเรียนดูนะเครื่องหมายลบมันอยู่ข้างหน้า เครื่องหมายค่าสมบูรณ์ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเ,เราจะเอาลบมาเขียนไว้ก่อนนะคะส่วนตัวที่ติดค่าสมบูรณ์นี้พอถอดออกมาค่าสมบูรณ์ของ6เห็นไหมข้อนี้นี่ข้อ2นะคะถอดออกมาแล้วมันได้6ใช่ไหมคะตัวนี้จะเป็น6กเน้นคำตอบของข้อนี้จะเป็นลบ6นะคะลบมาจากไหนลบมาจากตัวนี้นะคะเครื่องหมายลบที่อยู่ข้างหน้าสัญลักษณ์ของค่าสมบูรณ์นะคะ,อ,ะอันนี้ก็คือค่าสัมบูรณ์นะคะ